บริการดีฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องสโบเบ็ดคู่ ตัวแทนสโบเบ็ดประเทศไทย โทรเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง ถึง สาม คู่
ในโตโยต้าลีกคัพของทางด้านบุรีรัมย์จะเป็นยังไงต่อไปเอาครับเกมเริ่มหนองคายในชุดสีแดงล้วนนะครับเป็นฝ่ายล็อกสวยโดนล้มตัวสไลด์ไว้ก่อนครับโดยชิติพัฒน์ เปิดเข้ามากลางพระอกขึ้นหลังได้ ยังเก็บบอลได้ครับแถวสอง โอ้โหแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ได้กดเลยครับ
มีโอกาสยิงทักทายก่อนเลยครับเจ้าถิ่นครับ หมายเลขแปดครับภูวนัททินราชครับ
นี่เปิดฉากมาจะทำท่าเจ็บเลยแหละครับเนี่ย
เนี่ยครับจังหวะ
อ่า
กระแทกกันแล้วพลสิทธิ์ให้รู้ได้เปรียบเลยครับ ภูวนัทก็ยิงด้วยขวาบอลข้ามคานออกไปครับ
ตุ่มขึ้นหน้ามาครับพลิกได้ไหม เปิดไปหน้าประตูอืมเอ้ามง รับไปได้โดนยิงโอ้โหติดกองหลังครับ แล้วไม่ฟาวด้วยสินยังไม่เป่า
อัตพลโพกระจ่าง เนี่ยครับจังหวะขึ้นเกมเวสลีย์นะครับเปิดไปตรงกลางแล้วโอ้โหแม่กลายเป็นชนกันเองครับ สุดท้ายยิงไม่เข้าครับลูกนี้อู้นี่เป็นโอกาสที่ใกล้เคียงสุดๆเลยนะครับ เนี่ยครับ อัตพลเนี่ยออกมาชนกันเองครับ เข้าทางอนันต์บัวแสงจับหนึ่งแล้วยิงสายเข้าไปสกัดโอ้โหโดนสกัดออกมา
ฝากขึ้นหน้ามาสวยนะครับสุดนาที พลิกเข้าในได้แล้วจ่ายทะลุช่อง ทันด้วยครับ โอ้โหแต่ดูบัง เอ้า สกัดว่าดียิงดีไม่ได้ครับโอ้โหยาวขึ้นมานะครับวิทยา ไม่ถึงครับวิทยาแต่ว่ามีตัวเติมยิงไกลเลยโอ้โหไม่ตรงครับ
จังหวะนี้ได้จบอีกครั้งหนึ่งครับ เกมบุกของหนองคายครับ ขวาของวิทยาศรีสินนะครับ ยิงหลุดออกนอกกรอบครับ เนี่ยครับเกมทิ้งซ้ายทีขวาทีของหนองคายนี่ถือว่า อันตรายเลยครับ แนวรุกเนี่ยวิ่งทุกคนนะครับด้านหน้า สุดท้ายกดดันได้แล้วมีโอกาสได้จบครับ เนี่ยครับวิทยาเองเนี่ยเดี๋ยววิ่งซ้ายเดี๋ยววิ่งขวาตลอดนะครับแล้วอำนาจมีโอกาสได้ยิงแต่ว่าติดบล็อก
เอาดักได้แล้วครับข้างหน้าของหนองคาย ซ้ายมีเติมโอ้โหให้ดีด้วยครับ เอาละครับจับเน้นๆจะเปิดได้ไหม ภูวนัทล็อก เปิด ดับไม่เข้าครับลูกนี้ จังหวะเปิดเนี่ยเหมือนจะโดนเสียบด้วยครับเนี่ยยังกองกับพื้นอยู่เลยครับ
ถือว่าเริ่มที่จะกล้าเล่นเรื่อยๆนะครับ สำหรับแนวรุกของหนองคายครับ เป็นจังหวะที่มังกรน้อยชมพูนะครับแบ็กซ้ายเติมมา เนี่ยครับ แตะขวาหักซ้ายลากมาแล้วโดนแหย่นิดหนึ่งครับมา ลูกนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยครับเป็นชิติพัฒน์แทนกลางนะครับ แหย่เมื่อสักครู่
จากเท้าเลยครับ ยังได้อยู่ลองยิงไกลดูไม่มีน้ำหนักครับ
จังหวะนี้ยิงบดไปหน่อยครับ ซ้ายของชวัฒน์วีรชาตินะครับ
ครับสำหรับชนะบุรีรัมย์ โอ้โหเพียงทุ่มเอาเก็บได้ด้วยคือหลังกลับมาก่อนใส่เลยครับแม่ยังติดขาแล้วก็คว้าอีกทีหนึ่งครับอัตพลโพกระจ่าง
โอ้ลูกนี้ถือว่ายิงเต็มข้อเลยนะครับ ดูหลับศกนะยิงแต่ว่า ลูกนี้ตรงตัวอัธพลครับ เนี่ยครับจังหวะที่พยุงศักดิ์เอสกัดไม่ดีอันนันไหลคืนแล้ว ยิงเนี่ยปิดมุมมิดเลยครับอัธพล
นี่เซฟเซฟไปสองทีแล้วนะครับ ฟรีคิกเข้ามาครับบุรีรัมย์มงเน้นๆ โอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตูครับ
จังหวะนี้หม่งโดนแต่ว่าเบาไปนิดนึงครับ
ธีรศักดิ์มังสาติดเอายังเก็บได้อยู่ อืมไม่ดีครับไม่ดียิงก็ไม่ดีออกบอลก็ไม่ดีครับ
กองกลางเนี่ยวิ่งดีแล้วนะครับหนองคายแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปไม่ถึงหน้าครับ
สถาพรเปิดไปเสาแรกโอ้โหยังติดหัวรณชัยนะครับลูกนี้ถือว่ามงเคลียร์ดีทีเดียว
จังหวะนี้มงสะบัดไปก่อนเลยครับ รณชัย
โอ้ยแล้วแล้วยังไม่เป่าด้วยครับเนี่ย
สายของสาพรลูกนี้เนี่ยทำดีเลยครับ
ครับ
ยัดไปที่จุดนัดพบเลยนะครับมีทั้งไคโยแล้วก็อนันต์รออยู่ครับข้างหน้า
แล้วก็เป่าหมดครึ่งเวลาแรกครับเป็นว่าหนองคาย เอฟ ที นะครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับครึ่งแรกในโตโยต้าลีกคัพนี่เสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์
ครับก็สู้กันสนุกเลยนะครับในฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดหนองคายนะครับ ครึ่งเวลาแรกครับหนองคาย เอฟ ที ศูนย์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดศูนย์นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาชมเกมการแข่งขันในช่วงสี่สิบห้านาทีหลังกันต่อครับ
เอาครับเกมเริ่มครับบุรีรัมย์ คิมเซียงยอง โอ้โหคิมเซียงยองนี่อยู่กราบซ้ายและแกพลิ้วดีนะครับต้องระวังนะครับจ่ายทะลุโอ้โหออกมาคว้าได้ก่อนเกือบไปครับลูกนี้เกือบไป
ถือว่าออกมาตัดบอลได้ไวครับอรรถพลโพกระจ่างครับ จังหวะเล่นบอลเท้าต่อเท้าแล้วนี่ครับอดุลหยอดมาหลุด ถือว่าทำได้ดีเลยครับในงานนี้เสร็จ
<laughs> ตุนเยส ไปหันไป ทางปุ่มกับเส้นก่อนนะครับให้มองหน่อย เอาครับเปิดเสาแรกติด รวินหม่งตั้งกลับมาทีนึงเสยมาเสาสองแปดเน้นๆเรียบร้อยครับ ได้ประตูจนได้ครับจากทางด้านเนตตุนเยสครับประกันหลังร่างใหญ่โอ้โหแปรแบบโล่งโจ้งไม่มีใครมาร์กเลยครับ
นาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุกมานำหนองคายหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ การยิงเข้าไปครับของอาเดสตูเยสครับ โอ้โหลูกนี้ เรียกว่าแก้ทางมาดีนะครับ จังหวะที่เปิดครั้งแรกไม่ดีของอนาวินสุดท้ายบงกลับมาแล้วก็มงชงต่อเข้าทางอาเยตูเนสครับ
ครับก็ต้องชมคนหม่งเสยมาให้ด้วยนั่นแหละครับ
ครับ เนี่ยครับเริ่มจากลูกฟรีคิกนะครับ อนาวินเปิดติดบล็อกเนี่ยครับมงมาแล้วอืม
อันนันหรือเปล่า
จังหวะนี้อนันต์ใช่ครับ อนันต์บัวแสนะครับมงสะบัดมาแล้วก็แปรเล่นทางไปเลยครับ ถือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะครับสุดท้ายเพื่อนรอกันอยู่สามคนตุนเยสมง ยิงเข้าไปนะครับด้วยซ้ายครับลูกนี้
ก็ อันเดตูเยส ทิ้งยาวอีกทีนึง ไม่แม่นแต่ว่าอ้าวมงคืนหลังไม่ดีเรียบร้อยนะครับลูกนี้โอ้โหโล่งๆเลยครับแนวรับของหนองคายพลาดไปเองเจอ คาโยฟิลิเป้ยิงแบบไม่มีใครเลยครับหน้าปากประตู
บทจะช็อตเดเสียสองประตูติดๆเลยนะครับภายในสามนาทีครับหนองคายครับ โอ้โหจังหวะนี้ ไม่ได้ให้สัญญาณกับผู้รักษาประตูครับพยุงศักดิ์พนรัตน์นะครับ จังหวะกักกันกับอัตพลโพกระจ่างสุดท้ายเป็นคาโยฟิลิเป้ครับ ยิงเข้าไปง่ายๆครับ ประตูที่สี่ของคาโยในถ้วยใบนี้แล้วนะครับ
โอ้โห
สองแมตช์ยิงไปสี่ลูกครับ ดูเนี่ยครับพอ บอลตกพื้นแล้วพยุงศักดิ์เอ้ามา ชนกันเองครับ
<laughs> ประสานงานกันไม่ดีครับประตูก็จะเล่นกองหลังก็จะเล่น แล้วประตูออกไปเนี่ยจะใช้หัวเล่นด้วยนะครับไม่ได้ใช้มือนะครับ
ครับ
แล้วลักษณะแบบนี้มันจะไม่ล้ำหน้านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นกองหลังโหม่งคืน คือถ้าไม่เล่นเลยอยู่เฉยๆเนี่ยถ้าย้อนดูภาพช้าจะเห็นว่าคาโยเฟลิเป้เนี่ยเขาล้ำอยู่ ปากเข้ากลางไปก่อนอันนั้นบัวแสงให้มา จะแตะหลบไม่ดีครับคิมเซียงยองไปแย่งได้ทีนึงอดุลผ่านขวางมาลูกนี้ยิงเน้นๆโอ้โหติดเท้าผู้รักษาประตูครับ โดนสกัดเอาไว้โดยเนตุนเยส อดุล เล่นกับชาววัด เติมเกมรุกขึ้นมาเองครับชิงต่อทีนึงหลุดเดียวไม่ล้ำแล้วครับเอาละครับตัวต่อตัวยิง สามศูนย์ สิครับแบบนี้ โอ้โหไปไหนเลยครับคิมเซียงยองลงมานี่เป็นตัวพลิกเกมจริงๆเลยครับเนี่ย
ลงมานี่มีส่วนร่วมทุกประตูครับกิมซึงยองแล้วจังหวะนี้ยิงเองเลยครับชวัตวีรชาติทะลุให้ หลุดไปในยิงเสาแรกครับกิมซึงยองก็ทำให้บุรีรัมย์นี้ห่างสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห แม่ลูกเกมไหลลื่นเลยนะครับ ถึงกับปรบมือให้นักเตะเลยครับ กุนซืออย่างอัฟชินกอตบี้ครับเนี่ยครับชาววัดทะลุมาไม่ล้ำครับคนที่ยืนห้อยคนสุดท้ายนี่เป็นแบ็กซ้ายอย่างมังกรนะครับ อ่าแล้ว ลูกนี้ไม่เหลือครับอ่า ยิงใกล้ตัวบ้างครับแต่ว่าลอดแขนเลยครับ กิมซึงยอง
แกไวครับคิมซึงยองนี่แกไวมาก
นี่เป็นประตูที่สามของคิมซึงยองในถ้วยใบนี้นะครับ นัดที่แล้วรอบที่สี่ทีมยิงไปสอง เรียตัวครับบุรีรัมย์ครับคนที่สองแล้วนะครับเอานฤบดินทร์วีรธโนดมครับ ลงไปแทนสถาพรแดงสีครับ แฟนบอลในกรีการเลยครับ
ครับตัวทีมชาติลงมาครับ ยังไม่พ้นนะครับนี่ยังเก็บได้อยู่ที่อันเนสตูเยส จะให้สั้นๆนะครับกับทางด้านนฤบดินทร์กระชากเข้าในมาง้างแล้วครับลองยิงดูโอ้โห เฉียวเสาแรกออกไปครับนฤบดินทร์
จังหวะนี้ยิงแบบมั่นใจเลยครับ กระชากเองแล้วยิงเสาแรกครับนฤบดินทร์ พักหลังนี้ได้เล่นแบ็กซ้ายบ่อยเลยครับ
ครับ
ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวต้องเรียนรู้ใหม่ครับ แต่มีจุดเด่นก็คือได้หักเข้าขวานะครับ ยิงดีๆนี่ก็ได้ลุ้นเหมือนกันครับ
ดุนตบกลับไปที่อนาวินอีกทีหนึ่งใครถึงก่อนให้ตามช่องไม่ล้ำครับขาโยกโอ้โหดูแกใจกว้างไม่ยอมยิงออกซ้ายมาโอ้โหปั่นโค้งลูกนี้หลุดกรอบออกไป
โอ้โหลูกนี้ พยายามเน้นแล้วครับ แต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบนะครับ เกมขึ้นจากอดุลนี่ถือว่าได้ลุ้น ต่อเนื่องเลยนะครับโดยเฉพาะครึ่งหลังครับ โอ้โหอนันต์ไหลไปแล้วดูครับกิมซิงยองโอ้โหแม่เน้นน้อยไปนิดครับ พยายามจะ เอาให้เข้ากรอบไว้ก่อนนะครับแต่ว่ามันแรงออกไปครับนี่ครับแม่ ดูหงุดหงิดตัวเองเหมือนกันครับกิมซิงยอง ก่อนหน้ามานี่เล่นแบบ
ครับเปิดมาเสาสองมงตั้งโอ้ยปัดได้ ปัดได้นะครับมงกะเน้น
ส่วนนาทีนะเชียงใหม่ โอ้จังหวะมงของอาเดสตูเนสครับ แม่ จริงๆเจตนาในแกจะมงชงนะครับแต่ว่าเป็นชงที่ ถ้าปล่อยไปนี่เสียบเสาได้เลยนะครับ
นฤบดินทร์ขวาชวัฒน์ซ้ายชวัฒน์ ไม่ครับปล่อยนฤบดินทร์ยิงเลยครับโอ้โหต้องพุ่งปัดนะครับ ไม่ปัดนี่เสียบเสาแรกหายไปเลยครับอรรถพลโพกระจ่าง่
ค อยๆยิงแต่ว่าไม่เสียประตูนะครับ เนี่ยครับ ลูกนี้ยิงดีครับ นฤบดินทร์เสาแรกยัดมาลูกนี้นะ โอ้โห พักหลังเนี่ย ฟรีคิกแกก็เอาด้วยนะครับนฤบดินทร์
สุดท้าย จักรพันธ์เปิดย้อนกลับมายิงทันทีโอ้โหมีครับ สี่ศูนย์ โอ้ลูกนี้ยิงดีจริงๆ
โอ้แล้วเป็นอาเดสตูเยสอีกแล้วครับ ยิงเข้าไปครับมา ลูกเก่งของตูนเยสก็คือการมงนะครับแต่ว่าวันนี้นี่ ยิงสองประตูเลยครับ ยิงด้วยเท้าซ้ายหนึ่งประตูแล้วก็คราวนี้เป็นเท้าขวาครับ มา อู่สี่ศูนย์ครับ เกมค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับบุรีรัมย์แล้วก็
ใช่ครับ
สกอร์ไหลไปถึงสี่ลูกแล้วครับตอนนี้ หมดสิทธิ์ครับจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูอัตพล เนี่ยครับ จักรพันธ์เปิดมา
อืม
แบบไม่จับเลยครับ
ธีรศักดิ์ก็อยู่ใกล้สุด กัปตันทีมของหนองคายพยายามจะเข้าไปขวางนะครับแต่ว่าโอ้โหเขายิงแม่นจริง ลูกนี้ไม่ง่ายนะครับเพราะเป็นการเปิดบอลมาจาก เตะมุมเลยครับจากจุดเตะมุมเลยนะครับ สู้บ้างเหมือนกันจังหวะนี้มาแล้วครับเปิดมาหน้าประตู ถึงโอ้โหประตูถึงก่อนนิดเดียวจริงๆ
วดุล
ลุยขึ้นมาอีกครับเปิดย้อนกลับมามงได้โอ้โหลอยตัวปัดเอาไว้ได้อีกแล้วครับผู้รักษาประตู จังหวะมงของด้านคาโย
โอ้ถือว่าทำได้ดีครับ ผู้รักษาประตูอัตพลโพกระจ่างครับไคโยพยายามหม่งเล่นทางนะครับ นฤบดินทร์เติมหยอดด้วยซ้ายแล้วไคโยดูครับสะบัดเสาแรกแต่ว่ามา ปัดปลายมือครับจังหวะนี้อัตพล หม่งไกลนะครับเนี่ย
ใช่ครับไกลไป ทิศทางอะดีครับแต่น้ำหนักน้อยไปนี่แยกกันไม่ออกเลยครับใครเป็นใครเหมือนกันทั้งหมดเอาหลุดเดียวขึ้นมาขาโยล็อกเข้าซ้ายไม่ยิงอีกครับออกมาแปรลูกนี้โอ้โหห้าศูนย์
ไกลนิด
โอ้ยเรียบร้อยครับเนี่ยคนไทยยิงได้สักทีนะครับทางด้านบุรีรัมย์
โอ้ลูกนี้ยิงคมเลยครับอานันต์บัวแสงครับ ลูกนี้ต้องชมคิมซึงยองนะครับได้บอลแล้วก็ไหลให้สวยมากครับลูกนี้ซัดด้วยขวาครับห้าประตูต่อศูนย์ครับ บุรีรัมย์หนีห่างออกไปครับ โอ้โห อานันต์นี่โล่งอกเลยเลยครับ เนี่ยครับ วันนี้เล่นดีครับเล่นดีแล้วทำประตูได้ก็
ครับใช่
เป็นการ คุ้มค่าเลยครับแฟนบอลก็รออยู่นะครับประตูของอนันต์บัวแสงครับ เนี่ยครับจับบอลดีครับ คิมซึงยองไม่ยิงเองไหลให้อนันต์แล้ว หลงไปเลยครับผู้รักษาประตูอัตพล เนี่ยครับหลอกยิงเสาแรกแต่ว่าเปิดหน้าเท้ายิงเสาสองนะครับ จังหวะสวนมาสาม ครั้งของบุรีรัมย์ครับ จักรพันธ์ให้คิมซึงยองคิมซึงยองต่อแล้วเป็นที่อนันต์ครับนะ สัดประตูที่ห้าเข้าไปครับ
พอเสียลูกแรกแล้วชิงกับคาโยให้ตามช่องมาอีกแล้ว โอ้ยิงหลอกยิงเสาแรกโอ้โหอันนั้นหรือเปล่า
มาแล้วครับหมายเลขสามสิบเอ็ดครับ สุสาครสอกลิ่นมีครับ <laughs> มาจนได้ครับเนี่ยอย่างที่เรียนไว้ครับ เนี่ยครับคือชื่อไทยไฟท์เนี่ยแกชื่อสุสาครสอกลิ่นมีนะครับแต่ว่าชื่อจริงก็คือ นี่เป็นครับ อนันต์บัวแสงครับอืม
อืม
แม่บอลนี่ยัดไปเสาในด้วยครับ
อ้าวตัดกลับมาครึ่งโหลแล้วครับท่านผู้ชม ลูกทำประตูของทางด้านคาโยเฟลิเป้กอนคาเวสครับ โอ้เดี๋ยวต้องย้อนดูภาพช้าทีครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยหกศูนย์
ครับนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับ ประตูที่หกของบุรีรัมย์ครับไคโยฟิลิเป้ แล้วก็เป็นประตูที่ห้าของไคโยครับในถ้วยใบนี้ครับ โอ้โหจะแฮตทริกหรือเปล่าครับยังมีเวลานะครับประมาณสามนาทีเศษ
<laughs> ยิ้มนะตอนเนี้ยยิ้มนะครับอัตพล ยิ้มนะ หันมาข้างเหมือนจะหันมาข้างสนามบอกพอ
นี่มุมกล้องหลังประตูครับ ซ้ายโอ้โห
โอ้โห
จังหวะได้บอลมาลากเองครับ ลากเอง มองหาเพื่อนแล้วซัดไปสายบอลสายนะครับ
ใช่ครับใช่
บอลสายแล้วก็ปัดไม่ดีครับอัตพล
คิมเซียงยองนฤบดินทร์ไปแล้วครับน่ะ มาแล้วดูจ่ายมีโชว์ครับตอนนี้ นักเตะบุรีรัมย์มีโชว์แล้วครับ
เนี่ยครับมีการ ฉายภาพช้ายดูอีกครั้งครับจังหวะไขว้ของนฤบดินทร์ครับนี่ถ้าไม่ฉลับนี่ได้ลุ้นเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ทีเดียวพอ เปิดเตะมุมเข้ามาตรงจุดโทษมงได้โอ้โหชนเสามงทีเรียบร้อยครับ เจ็ดศูนย์ ดูครับอ้าวแฮตทริกสิครับทางด้านเนตุนเยสแฮตทริกครับวันนี้เหมาคนเดียวสามประตูเลยครับโอ้โห
โอ้โหแม่เรียกว่าสองแมตช์ของบุรีรัมย์ครับมีแฮตทริกสองครั้งเลยครับในฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพนะครับ แล้วคราวนี้ก็เป็นคิวของอาเดียสตูเนสครับที่ทำได้นะครับนี่ครับลูกเก่งของเขาคือลูกโหม่งครับ แล้วก็ทำได้จริงๆครับวันนี้ จังหวะเปิดของจักรพันธ์นะครับมงชนเสาแล้วทำเองอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โห มันยังกระเด้งมากลับมาหาแกอีกทีหนึ่งครับดูครับแม่
ครับ โอ้และแรงด้วยนะครับ ประมาณหกหลาครับ
เรียบร้อยครับวันนี้ อ่าคุ้มเลยครับแฟนบอล ที่ในสนามที่ได้ชมรับชมผ่านทาง True Sport ของเรานะครับวันนี้คุ้มจริงๆเจ็ดลูก แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นว่าบุรีรัมย์ก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ วันนี้เอาชนะหนองคายได้ถึงเจ็ดประตูด้วยกันครับ
ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทะลุผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบหก ได้สำเร็จนะครับที่ได้ครับ อาเดียสุเยสสามประตูครับนาทีห้าสิบเอ็ดนาทีเจ็ดสิบสี่และนาทีที่เก้าสิบนะครับ ไคโยฟิลิเป้ครับนาทีห้าสิบสามแล้วก็แปดสิบเจ็ดคิมซึงยองนาทีห้าสิบเจ็ดแล้วก็อนันต์บัวแสงครับ